คำเตือนก่อนจะดูคลิปนี้ต้องฟังก่อนนะคะ คลิปนี้เป็นการสอนรับหรือการ spoil ของฟรี UGC Limited ซึ่งมีความไม่แน่นอนอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงวันที่เวลาและลิงก์ต่างๆ หากมีการเปลี่ยนแปลงใดๆพี่แป้งจะมาอัปเดตให้น้องๆนะคะโอ้โหบอกเลยว่าเขาอันนี้โคตรเท่แล้วก็แจกเยอะด้วยนะคะ เป็นเขาสีดำที่แบบปลายๆเป็นสายรุ้งอะไรอย่างเงี้ยและแน่นอนนะคะของชิ้นนี้เป็นของฟรี UGC Limited นั่นเองค่ะ ซึ่งข่าวนะคะเขาบอกว่าเขาจะแจกทั้งหมด 2,500 ชิ้นนะคะน้องๆ ซึ่งมาในคืนนี้เวลาตี 1นะคะของวันที่ 18 มิถุนายนนะคะบอกเลยว่าใครนอนดึกเนี่ยต้องรีบมาเอาเลยนะคะบอกเลยว่าใส่แล้วก็เท่มากๆเลยนะ อย่าลืมมาเอานะคะ เดี๋ยวพี่แป้งจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะคะ ถ้าน้องๆนะคะอยากได้ข้อมูลอัปเดตอะไรที่ทันใจนะคะ สามารถเข้ามาในที่ของพี่แป้งได้เลยเพราะพี่แป้งนะคะ มีแอดมินที่ตอบสำหรับของ UGC Limited ด้วยนะ อย่าลืมมาเอาจ้า